สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้กี้มาแจ้ง ราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทุกท่านนะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวทั้งหมดกันเลย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในด้วยค่ะ ราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่าง ราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 63-64 งวดล่าสุดงวดที่ 12 นะคะ หมายเหตุข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่ 1 มิถุนายน 63 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 20 กันยายน 64 เป็นต้นไป ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 9 บาท 78 สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินในงวดนี้ ไม่มีการชดเชย ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาเป้าหมายนั่นเองจ้า คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย